Let's kill this love.
ก่อนรีวิวเดี๋ยวเมาก่อนคือแต่งหน้าไป 3 ชั่วโมงเลยนะ เอารูปของ Jisoo มาเป็น reference ใช่ไหมคะ <laughs> ว่าอยากถ่ายรูปให้เหมือนใช่ไหม แล้วก็แต่งหน้าไปแบบแต่งจนเข้มมากเลยนะ เพราะว่ากลัวมันจะมองไม่เห็น ลงมาถ่ายรูปทั้มมองไม่เห็นจ้า คือมองไม่เห็นอะไรเลย คือทาตาสีส้มปื๊ดเลยนะ แต่พอถ่ายรูปออกมาหน้าเป็นสีเขียว งงไปหมดเลยอะแล้วก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้นอะว่ารูปทั้มแอมสวยไหม ถ้าคิดว่ารูปทั้มแอมสวยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรีวิวเนี่ย แอมจะขอตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปพรีวิวว่าอยากรู้เรื่องนู่นนั่นนี่แอมก็อ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แอมเห็นคุณนิพนธ์คอมเมนต์ไว้นะคะว่าอยากทราบว่า A70 เนี่ยได้ UFS 2.1 เหมือน A80 หรือเปล่านะคะ ซึ่งแอมทำการเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัว A70 ตัวนี้นะคะเป็น UFS 2.1 เหมือนกันแล้วก็มีคุณ JYP นะคะคอมเมนต์ไว้ว่าอยากให้ลองถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอ 4K ลองถ่ายรูปแล้วซูมให้ดูว่ารูปเนี่ยมันแตกไหมเดี๋ยวเราจะทำให้ดูในรีวิวตัวนี้เนี่ยแหละ แล้วก็มีคนนึงนะคะถามมาว่าเป็นคุณชื่อคุณ SCT Scutum นะคะบอกว่าปรับ PUBG ปรับได้ถึง HDR ไหม เพราะว่าตัว A50 ทำได้ เดี๋ยวใน part เกมเราไปดูกันนะคะว่าปรับสูงสุดได้ขนาดไหน แอบใบ้นิดนึงว่าแบบสูงจริงตัวนี้นะคะอ่ะเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะคะสำหรับตัว Samsung Galaxy A70 แอมว่าตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาน่าจะเป็นเรื่องของความบางของตัวเครื่องนะคะคือให้แบตเตอรี่มาเยอะ ซึ่งจะเป็นโทรศัพท์มือถือสมัยก่อน น่าจะมาพร้อมกับขนาดตัวเครื่องที่ค่อนข้างหนานะคะ แล้วแอมมองว่าการที่ทำเครื่องบางแบบนี้มันเป็นข้อดีนะ เพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์มือถือที่มาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่มากถึง 6.7 นิ้วนะคะ ถ้าตัวเครื่องหนาอีกเนี่ยมันจะใช้งานไม่ค่อยสะดวก แต่ว่าพอตัวเครื่องบางอ่ะมันล็อกเข้าไปกับข้อมือของเราพอดีเลยอ่ะเห็นไหมมันจะทำให้การใช้งานอยู่บนมือมันได้ดีขึ้น แล้วก็ไม่หลุดไม่ร่วงง่ายๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะด้วยความที่เป็นมือถือจอใหญ่ถึง 6.7 นิ้ว แนะนำว่าใช้ 2 มือแบบนี้น่าจะถนัดต่อการใช้งานมากกว่านะคะ ทีนี้บอกไปแล้วว่าหน้าจอเนี่ยขนาด 6.7 นิ้วนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังมาพร้อมกับจอแบบ Infinity U Display นะคะ ซึ่งถ้าใครที่ไม่ชอบจอ notch นะคะ แนะนำให้ไปเล่นในรุ่นที่เป็น Samsung Galaxy A80 เลย เพราะว่าตัวนั้นไม่มี notch แล้วก็มีกล้องหลังเนี่ยปุ๊บเด้งขึ้นมาเป็นกล้องหน้าด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ติดปัญหาว่าวิมีจอ notch เรายังสามารถใช้งานได้อยู่ เพราะว่าเราอยากได้สเปคที่คุ้มๆ แล้วก็มาเล่นเกมได้ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ต่อการใช้งานนั่นเองนะคะ จอที่เห็นว่าสีสันมันแบบให้ดูใกล้ๆ ฉูดฉาดปูดปาดปิดปาดมากๆเลยนะคะ ก็คือสีสันสดมาก เพราะว่าใช้จอเป็นแบบ Super AMOLED นั่นเองนะคะ ฉะนั้นใครที่เอามาดูพวกคอนเทนต์ที่เป็นโซเชียลมีเดียนั่งดูคลิปวิดีโอบน Facebook ก็น่าจะเห็นแบบสีสันที่แสดงออกมาที่มันสดน่าจะถูกใจนะคะ หรือว่าถ้าใครที่อยากเอามาดูพวก YouTube ดู Netflix นะคะ ตัวนี้ก็สามารถดูแบบ L1 ได้ด้วย น่าจะชอบสำหรับตัว Samsung Galaxy A70 นะคะ แต่ว่าสุดท้ายเลยก็คือด้วยขนาดหน้าจอที่ใหญ่ของเขาเนี่ย มันทำให้เรามีพื้นที่ที่แบบว่าเป็นช่องว่างระหว่างการตีป้อมนะคะ คือมันมีพื้นที่เยอะนะคะ ปุ่มที่เราเอาไว้กด skill กับปุ่มที่เราเอาไว้กดเดินอ่ะ มันอยู่ค่อนข้างห่างกัน มันเห็นพื้นที่เยอะขึ้น มันทำให้การเล่นเกมแบบเมามันมากยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับการดีไซน์ของตัวนี้นะคะ ทีนี้เรื่องของหน้าจอไปแล้วนะคะ มาเป็นเรื่องของตัวฟิล์มที่ติดมาให้กันบ้างดีกว่า รุ่นนี้ Samsung Galaxy A70 เนาะมาพร้อมกับฟิล์มติดหน้าจอมาให้พร้อมต่อการใช้งานแล้วคืออุปกรณ์ค่อนข้างครบนะคะ ภายในกล่องเนี่ยมีอะแดปเตอร์ที่เป็น Super Charge แล้วมี USB Type C มีหูฟังเป็นแบบ In Ear นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย แต่ว่าขณะที่แอมใช้งานแอมรู้สึกว่าแนะนำให้ลอกฟิล์มตัวเนี้ยทิ้งซะ แล้วก็ไปติดฟิล์มใหม่น่าจะถนัดมากกว่า แล้วก็ใช้งานได้ลื่นไหลมากกว่านะคะ แอมว่าฟิล์มเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับตัวนี้นะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการสแกนลายนิ้วมือนะคะ ในรุ่น Samsung Galaxy A50 เนี่ยเราเคยบอกมาแล้วว่ามันสแกนยากนิดนึงนะคะ ซึ่งในรุ่น Samsung Galaxy A70 ก็เป็นเช่นเดียวกัน แต่ว่าการสแกนของเขาเนี่ยจะมีเรื่องของความปลอดภัยเข้ามาด้วย ไม่ใช่การสแกนลายนิ้วมือแบบเฉยๆนะคะ ฉะนั้นถ้าใครที่จะติดพวกฟิล์มแนะนำว่าให้ติดฟิล์มมาดีแล้ว อย่าติดเป็นกระจกเลยเดี๋ยวมันจะสแกนยากขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าใครที่อยากติดกระจกอะไรพวกนี้ก็ใช้เป็นการสแกนใบหน้าแทน เพราะว่าเขารองรับการสแกนใบหน้าด้วย เรื่องหน้าจอผ่านไปแล้วเนาะมาถึงเรื่องสีกันบ้าง เรื่องสีคือมันมี 3 สีแล้วก็สวยทั้งหมดเลยนะ สีที่แอมได้มาเป็นสีฟ้านะคะ มีอีก 2 สีคือสีขาวแล้วก็สีดำแล้วเขาจะมีการเล่นไฟอ่ะคือตัวฝาหลังของเขานะคะ จะเล่นไฟมีการสะท้อนเป็นแบบฮาโลแกรม คือเป็นแบบลุ้งๆ มันก็ดูสวยดีแล้วก็ดูแปลกดีเราไม่เคยเห็นที่ไหนนะคะ ก็มาเห็นในรุ่นนี้ และที่สำคัญถ้าใครที่ซื้อเป็น Samsung Galaxy A70 สีขาว มันจะมีเคสอีกแบบหนึ่งเป็นเคสพลาสติกนะคะ เป็นเคสพลาสติกแข็งๆหน่อย แต่ว่าเคสของเขานะคะจะเป็นเคสที่ไล่สี วันนั้นที่แอมเห็นเนี่ยคือจะมีสีแบบออกควันบุหรี่ สีฟ้าแล้วก็สีชมพูถ้าจะไม่ผิด ไม่แน่ใจว่าสีชมพูหรือสีม่วงนะคะ อันนั้นสวยมากจริงแล้วยิ่งใส่กับเครื่องสีขาวคือยิ่งสวยแอมว่าตัวนี้ในรุ่น A Series นะคะ นอกจากตัวเครื่องที่ราคาคุ้มๆแล้ว แอมมองว่าตัว accessory ของเขาเองนะคะ มันก็เฮ้ยมีให้เล่นหลากหลาย นอกจากเคสสีที่แอมพูดเคสฝาพับก็มีด้วยสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ค่อนข้างถูกใจสำหรับตัว Samsung Galaxy A70 นั่นเอง ตอนนี้กำลังแยกไม่ได้นะระหว่างว่าเฮ้ยอยากให้มันเป็นแบบเด่นเรื่องกล้องหรือว่าเด่นเรื่องเกมดี <laughs> เพราะรู้สึกว่าใช้กล้องก็โอเคก็ถูกใจใช้เกมมันก็เล่นลื่นหรือว่าจะเอาอะไรดีก็เลยเอามาทั้งคู่เลยละกันนะคะเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องกล้องก่อนนะคะคือกล้องตัวนี้มันมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซลซึ่ง skin tone ดีมากเลยนะเป็น skin tone โทนเหลืองจะทำให้หน้าเราอ่ะมันดูไม่วอกจนเกินไปนะคะกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลเนี่ยมันมีโหมดการใช้งานมาให้ทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันนะคะก็คือโหมดที่เป็นวิดีโอโหมด live focus ก็คือการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอแล้วก็โหมดของการถ่ายภาพปกตินะคะตัวนี้สามารถถ่ายภาพมุมกว้างจากกล้องหน้าได้ด้วยนะก็คือถ่ายมุมปกติได้ถ้าเรากดไปที่รูปคนตรงนี้เนี่ยภาพมันก็จะมีมุมที่มันค่อนข้างกว้างขึ้นทำให้เราเก็บรายละเอียดหรือว่าเซลฟี่กับเพื่อนของเรานะคะเก็บทุกคนได้มากขึ้นนั่นเองเนาะสำหรับตัวนี้แล้วก็เรื่อง skin tone นะที่แอมบอกว่าสวยนะคะมันไม่ได้สวยแค่ตัวกล้องหน้าอย่างเดียวเท่านั้นนะคะวิดีโอกล้องหน้าก็ให้ skin tone ที่ดีซึ่งปกติเนี่ยเวลาที่เราถ่ายกล้องหน้าของมือถืออะหน้าของเรามันจะ beauty อยู่แล้วเพราะว่าเขาจะใส่หลายๆอย่างที่ทำให้หน้าของเรามัน beauty นะคะแต่ว่าตัววิดีโอตัวนี้แอมลองใช้งานวิดีโอจากกล้องหน้านะคะก็จะเห็นเลยว่าพอเปิดวิดีโอมาปุ๊บหน้า beauty เหมือนกันแล้วก็น่าจะถูกใจผู้หญิงเพราะว่ายกขึ้นมาถ่ายวิดีโอเวลาเราอัพลง IG Story อะไรพวกนี้มันดูเนียนมันดูสวยโอเคสำหรับตัวนี้นั่นเอง กล้องหลังนะคะมาพร้อมกับกล้อง 3 ตัว ซึ่งตัวแรกนะคะเป็นกล้องหลักความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะคะ กล้องตัวที่ 2 เป็นตัวที่ช่วยให้เราสามารถถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้ดีขึ้น คือเป็นกล้อง depth ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นกล้อง Ultra Wide เราเห็นกันในทุกตัวเลยใน A Series นะคะว่าตัวตระกูลนี้มันสามารถถ่ายภาพมุมกว้าง 123 องศาได้นะคะ ก็ใส่มาให้เช่นเดียวกันสำหรับกล้องตัวที่ 3 นั่นเอง ฉะนั้นมันทำให้เราสามารถถ่ายรูปแบบไหนได้บ้าง ในโหมดของการถ่ายภาพปกติจาก Samsung Galaxy A70 ใช่ไหม มันจะมี AI ที่ช่วยให้เราถ่ายภาพได้ง่ายขึ้น ก็จะมีทั้งหมด 20 ซีนด้วยกันนะคะ ก็จะทำให้เราถ่ายภาพแล้วอุ๊ย รู้ทันทีว่าเราถ่ายภาพต้นไม้อยู่ รู้ทันทีว่าเราถ่ายภาพสัตว์ มันก็จะคำนวณแล้วก็ประมวลผลให้การถ่ายภาพมันดีขึ้น นอกจากนี้นะเขายังรู้ด้วยนะคะว่าแบบอุ๊ย เรากำลังถ่ายคนอยู่เนี่ย คนกระพริบตาหรือเปล่า เขาจะทำการแจ้งเตือนบอกเราด้วยว่ามีคนกระพริบตาอยู่ขณะถ่ายรูป รู้เยอะ รู้เยอะ รู้ไปหมดนะคะ กล้องพอมันมีเลนส์ wide เข้ามาให้ที่เป็น super wide อยู่ที่กล้องหลังใช่ไหมคะ มันทำให้เราสามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้ก็กดไปเลยเหมือนกับตัวกล้องหน้านะคะ แต่ว่านี้มันจะมีต้นไม้ 3 ต้นนะคะ พอเรากดเข้าไปเราก็จะได้มุมมองที่มันกว้างขึ้น เก็บรายละเอียด เก็บวิวทิวทัศน์ได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ถ้าใครที่อยากถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอก็ให้เลื่อนมาที่โหมดที่เป็นโหมด live focus นะคะ เราก็จะสามารถถ่ายภาพที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอได้ทันที พร้อมทั้งปรับระดับความเบลอได้อีกด้วยนะคะ ส่วนโหมดที่เราน่าจะได้ใช้กันอีกเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโหมด Pro นะคะ แน่นอนว่าโหมด Pro ของ Samsung A Series เนี่ย มันจะไม่ได้มีลูกเล่นให้เราปรับใช้งานเยอะ ซึ่งก็จะเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ที่เราเห็นก็ตั้งแต่ A30 A50 มาจนถึง A70 ก็เป็นเหมือนกันสามารถปรับได้แค่ ISO White Balance เท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ปรับได้คือมีแบบน้อยมากไม่ได้ปรับได้เยอะนะคะ ก็เน้นใช้งานกล้องหลักที่เป็นกล้องปกติที่มี AI เข้ามาช่วยในการถ่ายภาพก็ได้นะคะ นั้นทำให้เราถ่ายภาพได้ง่ายขึ้นอยู่แล้ว ไม่ต้องมานั่งปรับโปรให้เสียเวลาด้วยนะคะ การใช้งานวิดีโอกล้องหลังนะคะ มีคนถามแอมมาใช่ไหมว่าสามารถถ่าย 4K จากวิดีโอกล้องหลังของ Samsung Galaxy A70 ได้หรือไม่ ตัวนี้บอกเลยว่าสามารถถ่ายความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ระดับ 4K เมื่อกี้แอมเห็นน้ำลายกระเด็น <laughs> ตกใจอะโทษที <laughs> อ่ะถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ระดับ 4K นะคะ แล้วก็ตัววิดีโอสามารถถ่ายวิดีโอมุมกว้างได้ด้วยนะเนี่ย เห็นไหมเราสามารถปรับได้ว่าเราอยากถ่ายวิดีโอมุมกว้างไหมหรือว่าอยากถ่ายวิดีโอมุมปกตินะคะ ซึ่งอันนี้จะเหมือนกับตัว Samsung Galaxy A50 ที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ ก็ตัวกล้องตามที่บอกไปเลยทั้ง skin tone ทั้งตัวกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังอะทำมาได้ค่อนข้างดี รวมทั้งวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังด้วยนะคะ คือสีผิวอะไรแบบนี้มันจะเนียนๆ แล้วก็ให้สีผิวที่ค่อนข้างอมเหลือง คือดูเป็นผิวที่แบบธรรมชาติแล้วก็สุขภาพดีนั่นเอง ส่วนการถ่ายภาพตอนกลางคืนหรือว่าในที่แสงน้อยนะคะ ตัวกล้องของเขาเองเนี่ยไม่ได้มีโหมดที่เป็นโหมดกลางคืนแยกมาให้โดยเฉพาะนะคะ ฉะนั้นแนะนำว่าให้ใช้งานในโหมดที่เป็นการถ่ายภาพแบบปกติที่มี AI เข้ามาช่วยในการถ่ายภาพดูนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการเก็บรายละเอียด แนะนำว่ามันก็เก็บได้ประมาณนึงนะคะ แต่ว่าถ้าถ่ายกลางวันน่าจะโอเคกว่าสำหรับตัวนี้นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องเกมนะคะ เราก็มาคุยกันนิดนึงว่าถ้าจะซื้อ Samsung Galaxy A70 ใช่ไหมจะซื้อไปใช้งานตัวกล้องดี หรือว่าจะซื้อไปเล่นเกมดี เพราะว่าแอมเองก็ <laughs> รีวิวมาแล้วยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ เพราะว่าชอบทั้งคู่เป็นตัวที่แบบเอ้ยรีวิวแล้วรู้สึกว่าเออชอบดีนะ มันใช้งานทั้งคู่ได้ค่อนข้างโอเค มาถึงเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างนะคะ แอมไปงานเปิดตัวมาใช่ไหมตอนที่ไปงานเปิดตัวเล่าให้ฟังก่อนว่าเขามีการเชิญพวกนักแข่งที่เป็นนักแข่ง ROV มาร่วมงานเต็มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นจากทีมที่เป็นทีมบุรีรัมย์นะคะ มี Forsen Kid ก็มานะคะ น่าจะชูในเรื่องของการเล่นเกมแบบจัดหนักจัดเต็ม เราก็เลยโหลดเกมมาแบบดูสิ เฮ้ย ลาเปสเอ็มอ่ะไม่ได้โหลดนะ <laughs> ผมโหลดมาแค่ ROV PUBG แล้วก็ Speed Differ นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกมที่อยู่ในโทรศัพท์แอมจริงๆนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามาได้ไง พี่จาน่าจะกดโหลดมาเนาะ ตอนที่เล่นเกม ROV นะคะ แอมก็ปรับสุดเลยนะคะ ซึ่งตอนที่เล่นเกมแอมก็รู้สึกว่ามันเล่นเกมได้ค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหา frame rate ก็นิ่งๆ ไม่ได้ตก ถึงแม้ว่าจะเล่นไปเกมที่ 2 แล้วนะคะ ก็ยังเล่นเกมได้โอเคอยู่ แอมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าสเปคของตัวเครื่องด้วยที่ให้มานะคะ ค่อนข้างโอเคสำหรับการเล่นเกมนั่นก็คือให้ CPU เป็น Snapdragon 675 RAM 8 นะคะ ROM 128 แบบจัดเต็ม แล้วก็จอก็ใหญ่ มันก็เลยมีพื้นที่แบบให้เราตีป้อม ให้เราวางนิ้ว ตำแหน่งการวางนิ้วที่มันโอเคมากๆนะคะ feeling เวลาเล่นมันก็เลยค่อนข้าง happy ทีนี้มาเล่น PUBG เราจะต้องเดินเยอะแล้วใช่ไหมสำหรับเกมนี้นะคะ สิ่งที่แอมบอกเพื่อนๆไปตอนแรกว่าถ้าซื้อมาเนี่ยให้เปลี่ยนฟิล์มมันมาจากเกม PUBG นี่แหละที่เล่นไปนิดนึงแล้วรู้สึกว่าแบบนิ้วมันฝืดนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นจากฟิล์มนะคะ อยากจะให้ลองลอกออกไปเพราะว่ารู้สึกว่ามันหนืดๆที่ตัวฟิล์มนิดนึงนะคะ ไม่ได้เป็นจากตัวหน้าจอของเขาเองตอนที่เล่นเกม PUBG นะคะ สามารถปรับกราฟิกเนี่ยปรับได้สูงสุดเลยก็คือที่เป็น HDR HD อย่างที่เพื่อนๆถามมาว่าสามารถปรับได้ไหม เพราะว่าตัว A50 เนี่ยสามารถปรับได้ คืออะไรที่ A50 ทำได้ ตัวนี้ก็ทำได้แล้วมาพร้อมกับสเปคที่แรงกว่าประมาณนั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น frame rate นะคะ สามารถปรับได้สูงสุดอยู่ที่ระดับ Ultra นั่นเอง ROV เช่นเดียวกันเลยนะ คือปรับได้สูงสุดที่เป็น 60 เฟรมนะคะสำหรับตัวนี้การเล่นเกมเล่นได้ลื่นๆ ทั้งเกม ROV PUBG หรือว่าไปลองเล่นเกมอื่นๆ ที่แบบเกมภาพสวยๆ อย่าง Speed Differ ก็สามารถเล่นได้โอเคเช่นเดียวกัน ส่วนเกม La Paz M ตัวนี้นะคะ มันก็เป็นเกมเก็บเวลไปเรื่อยๆเนาะสำหรับตัวนี้เล่นได้อยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็บอกไปเลยว่าเกมนี้ภาพสวยมากไปลองเล่นดูนะคะทุกคน ต่อไปนะคะนั่นก็คือแบตเตอรี่นะคะแอมก็บอกชัดเจนไปตั้งแต่ตอนที่เรา unbox แล้วนะคะว่ามาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีความจุที่สูงถึง 4,500 มิลลิแอมถ้าแอมจำไม่ผิดนะคะก็คือมีความจุสูงสุดมากที่สุดเลยในตระกูล A Series ที่เขาทำออกมานั่นเองนะคะแล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวอะแดปเตอร์ที่เป็นอะแดปเตอร์ Super Charge 25 วัตต์ทำให้เราสามารถชาร์จแบตได้ไวมากขึ้น ใช้เวลาในการชาร์จให้เต็ม 100% สำหรับตัว Samsung Galaxy A70 เนี่ยใช้เวลาประมาณอยู่ที่ 90 นาทีเท่านั้นแอมถือว่าค่อนข้างไวนะคะ แล้วก็ราคาที่เปิดตัวออกมาสำหรับตัว Samsung Galaxy A70 นะคะก็คือ 15,990 บาทนะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการที่จะ pre-order ไปได้เลยจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม คนที่ pre-order ไปแล้วนะคะ ก็จะได้ของแถมมูลค่าประมาณ 6,000 บาท เป็นกระเป๋าเดินทาง ประกันจอแตก 1 ปี อันนี้ค่อนข้างคุ้มนะคะ เพราะว่าเอ้ย บางทีเราก็แบบซุ่มซ่ามอย่างแอมเออเอออะไรเงี้ยกงกงก็จะแบบเดี๋ยวไปทำจอตรงจอแตกนะคะ ก็เปลี่ยนจอฟรีไป 1 ปีนั่นเองนะคะ ใครที่ถามว่าต้อง pre-order กับทาง Samsung ไหมเป็นค่ายมือถือหรือเปล่า อันนี้ต้อง pre-order ไปโดยตรงกับทาง Samsung นั่นเองนะคะ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้ใครที่อยากอ่านรีวิวฉบับเต็มๆ แบบเป็น article นะคะ สามารถเข้าไปอ่านกันได้เลยที่เว็บไซต์ของเรานั่นเอง ใครพูดชื่อเว็บถูกก็พิมพ์มาเลยนะคะ www. ตืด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 นะคะ วันนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ใน A บ๊ายบายค่ะ